สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube เหมียวลักขณาสุขสุขขันค่ะฝ้าฝ้าฝ้าบอกสิว่าฝ้าฝ้าพี่น้อง
ขนาดมาออกมาแต่เช้าเนาะ
โอ้ย ทางเรียนเนี่ยบ่รู้จักบ่รู้จักว่า
ก็เจ้าเฮ็ดทางใหม่ได้แล่นได้เลนเดียว
บ่รู้จักว่ามันแล่นได้เลนเดียวแหม
อ่า
ก็ใจเย็นอยู่คิดว่าอุ้ยเหยียบข้าเดียววะเหยียบข้าเดียวบ่ปะเนี่ยเฮ้ย
ก็เหยียบอยู่ <laughs> เหยียบเบรก
เหยียบเบรกจึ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 ก
เดี๋ยวนี้
ไอพี่น้องบอกว่าเฮ็ดผม
ศิลปินก็เริ่มมาแล้วผู้มากับมาผู้บ่ทันมากับบ่ทันมา
ผู้มากับมาผู้ไปกับไปค่ะ
อ่าเพิ่งมาถึงคือกันครับเพิ่งมาถึง
อุ้ยอุ้ย
ไล่ๆกันผู้ใดก็ได้
อย่าซุ่มเตาได้ออย่าซุ่มเตา
ฮะ
ไม่ได้พระท่านในโลกคนคิดไปเลยอะ
เอาก็โซ่แล้วฟัง
ต้องเข้าแล้วนะเนี่ย
เอียง
โลออนต้องเข้าแล้วเนี่ย
ว่ามันแหนบ
ว่าไป
นี่ครับ
เดี๋ยวจะให้ไปดูนางเอกเอาไปดูไปดูน้องๆนางเอกหน่อย
เฝ้าๆมีผู้ใดมาเนี่ยไปทาง
หลายท่านอยู่หลายคนอยู่นะ
ได้ล่ะ อยู่ทางไหนล่ะ เอ้าฝาแฝดพี่น้องน้องฝาแฝดน้องบีกับน้องไม้น้องปีไม้
แก๊ปเพิ่นใส่ชุดนะครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
โอ้งามมากสู
กำลังแต่งตัวค่ะพี่น้อง
แบบใดนี่ซื้อ
ใส่เลยแม่นบ่ครับ
จ้า
ซื้อแบบใดนี่สุดนี่
ชุดน้องอุ้มอิมค่ะกับน้อง <laughs> น้องอุ้มน้องอิมค่ะ
มีคนใส่ชุดคนไปเดี๋ยวใส่แล้ว
เพิ่งมาฮอดคือกันแมันบ่
มาได้สักพักแล้วค่ะ มาได้สักพักแล้ว
อืมมาเองแล้วมาน้ำหัวหน้าครับ
มากับหัวหน้าค่ะ
นี่แหละครับทยอยมาเพิ่งเพิ่งทยอยมาที่จริงก็นัดกันไว้เก้าโมงแล้ววันนี้
แต่กะเลดนะคะเนาะ
ทางมามันมายากเนาะ
ไก่ครับ
มันเป็นหลุมเป็นบ่อทาง
รถติด
นี่ครับเขาสิมาหยังก่อนมื้อนี้
มาล่ำถวายค่ะ
อืม
ล่ำถวายวันเกิด
ยูวิน
อ๋อ
หลวงปู่ยังครับ
พระอาจารย์
หลวงปู่ยูวิน
ค่ะ
พระอาจารย์ยุวิน
ค่ะเป็นพระอาจารย์ครูบาอาจารย์ของกันหัวหน้าเฮา
เจ้
เพิ่นก็เลยพามาเอาบุญน้ำกัน
นำเป็นเรื่องเป็นเล่าวนี่จิ
บ่ฮู้คือกันค่ะน่าจะเต้ยล่ะร้องเพลงคาราโอเกะ
อันที่มีร้องมาเต้นเลยแล้วเนาะ
แม่นค่ะเดี๋ยวพี่น้องยังคอยติดตามเบิ่งทางนั้นนะคะ
โอ้ เดี๋ยวสิไล่สดให้พี่น้องเบิ่งอยู่
ค่ะ
นะครับทั้งเพจหมาล่ำคนใจเป็นแฟนแล้วก็ก็สิหลายศิลปินก็สิไล่ด้วยนะเอามันงามดอกไปท่ายังกระดอกกระเดียแท้
บ่แล้ว
แล้วแล้วค่ะ
เราใส่ไปเลยไหม
สวยไปแล้วโอ้ยวางฝีเฟียดพี่น้องเอ้ยงัวงามคูเคยบ้าน
เพราะจะมีผู้ย่องนี่แหละค่ะ
ปกติก็ย่องจะฟ้อง
สวยสวยสวยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งศิลปินผู้อื่นครับผม
น้องบิวตี้มาอยู่ป่ะคะ
บิวตี้บ่มา
โอ้ยเสียดาย
บิวตี้อั่นเมื่อวานท้องเพิ่นบ่ดีเพิ่นก็เลยลา โอเค เดี๋ยวไปเบิ่งศิลปินหลายๆคนว่าผู้ใดสิมาแน่เนาะ
ค่ะพี่น้อง จ้าค่ะเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
โอเคนะครับ เป็นไหนเขา พร้อมแล้วเขาเจ้าเรียนจะใส่สูทได้ไปหาบีก็ไม่
ฮะ โอ้ย ใส่กวนโลด ใส่รุ่นเขากับงามรุ่นผู้ใส่กวนเขากับงามกวนนั่นแหละ
อ่า มาพอดีได้
ฝ้าวอยู่พี่น้องฝ้าวอยู่แต่ว่า เราก็อยาก ให้มันสวยที่สุดเลยออกมาแต่ว่าก็อยากทำผมให้มันดีๆกว่านี้อยู่แต่ว่าในเมื่อมันฟ้าวเราก็ต้อง ตามยถากรรมล่ะใครบอกมัน สั่งยามนี่ถนนน่ะ
เฮา เฮาก็ขึ้นคิวบ่อยก็ได้ตัว
ของดีเบื้องที่หลัง อุ้ย บ่ดอก ฝากแล้วด้วยพี่น้องฝากติดตามหมอลำขวัญใจแฟนๆด้วยนะคะส่วนจะได้เปิดวงมือใดเดี๋ยวเหมียวแจ้งทางเอ่อ Facebook เหมียวลักขณาแจ้งทางเพจแจ้งทางบ้านแมวเหมียวอีกทีนะคะพี่น้องเดี๋ยวขอใส่ตาปลอมค่ะเดียวค่ะ
เป็นหยังก็ต้องใส่ตาปลอม
ไม่เห็นหุงค่ะเป็นสายตาสั้นค่ะ ก็เลยต้องใส่ตาปลอมตลอดเลย คอนแทคใส่คอนแทคหลายๆคนจะอ้าวเหมียวเหมียวตาเบียนก็ได้ใส่ตาปลอม ใส่ตาปลอมแข็งหนึ่งค่ะโอ้บ่มี เว้ยจับเชือก
ใส่คอนแทคเลนส์
ใส่คอนแทคพี่น้องคอนแทคสายตาเด้อบ่แม่นว่าอยาก บ่แม่นว่าอยากตาโต big eye อย่างเนี้ยก็ใส่เป็นธรรมดาค่ะแต่ว่าเป็น สายตาสั้นร้อยห้าสิบ ว่าเห็นหุงค่ะถ้าไม่ใส่ก็คือ อยู่หน้าห้านี่ก็คือแบบจะมองแบบลอยๆอ่ะ มองลอยๆก็มีหลายกรณีหนึ่งเมาเหล้าสองลืมใส่ตาปลอม
ส่วนใหญ่จะเป็นข้อหนึ่งบ่
ส่วนใหญ่จะเป็นข้อหนึ่งค่ะ ว้าย
โอ้ย
หนู ตายคือตกเตเสจังสันว้าย เอาไหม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  ออกงานยังบ่เว้นชุดที่เขาใส่ก็จะประมาณแขนยาวนี่แหละค่ะ เพราะว่าขันเขาใส่เกาะอกก็จะเป็นยายากินปิ่งทันที
อ่า
โอเค เดี๋ยวเราจะ พาไปเบิ้ง อ่าเรียบร้อยค่ะ แต่ว่าผมนี่บ่ทันได้ปลื้มปานใดเด้อพี่น้องเพราะว่ามันฟ้าว มันจะเรียบไปกับหน้าไหมเรียบไปกับหัวพดปะบ่ดอกเนาะ
อ่า
โอ้ย ข้อเป็นสั่นเป็นสั่นอยู่อันนี้อันนี้อันนี้คือถือไปด้วยนะพลาดไม่ได้แล้วก็มาใส่อันนี้ให้หน่อย
ใส่หยัง
คอมันโล่งเกินไปแล้วมันก็น่าเกลียดตรงร่องนมนี่เห็นไหม เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องนี่เป็นจังใดแน่ ปีนี้ทุกคนก็จะไม่ได้เห็นเหมียวผมแดงนะ เหมียวก็จะผมดำนะ เยือกเย็นสดใส เหมือนน้ำแม่ปิงอันคนตาล่างว่าท่านได้บรรเจิดไปไหนได้เอาอีกจังหน่อยกันคันว่าว่าท่านได้เฝ้า อีกจังหน่อยกัน เพราะ
เอาไปเอามาสิ
แต่งหน้าเป็นคนที่เน้นเน้นดวงตามากที่สุดเพราะว่าทุกคนจ้องมองเราเขาต้องมองที่ตาเราก่อนใช่ไหม ถ้าเรามองมาแล้วตาโหลนเราก็แบบว่า <laughs> อีกจังหน่อยกันพี่น้อง แต่ยังมองในระยะประชิด
อาศัยอาศัยถ่ายรูปแม่นบ่ อาศัยถ่ายรูปยามถ่ายรูปมันจึงเด่นชัดแม่นบ่
แมน เวลาถ้าเราถ่ายรูปแล้วตาเราก็จะเด่น โอเคค่ะ
อืมผมก็เอาส่ำนี้ล่ะ
ผมมาซ้ำนี่พี่น้องบ่ออนไลน์นิดหน่อยเบาๆเข้าแบบลิกจิก ขอใต้ไตนิดนึง
อ่ะ
ขอใต้ไตนิดนึง
อ่ะ
จ้าจ้า
โอ้ยพุ่นพุ่นพุ่นทางพุ่นพี่น้อง เบิ่งผมผมเขาเปบักคักเลยผมน้องบีครับน้องปีใหม่เปบักคักเลย เบิ่งผมเจ้าของนี่จังมันหยัง <laughs>
เขาไม่ได้เน้นผมนะเขาเน้นหน้าวะ
ว่าหลายหนุ่มก็ว่า
มัดไว้ติมันยุง
ว่าทางหลังงามโอ้ว่าทางหน้างามทางหลัง
เออ
ไปทางหนังงานทางหลังสร้างมัน
เบิ่งทางนี้นะมันบ่ได้เฮ็ดผมเปล่าเลย
สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ขวัญใจแฟนๆค่ะพี่น้องเป็นไงแล้ว เฟ้าวพี่น้องเลยบ่ได้ม่วนบ่ได้เอ้ยอย่างน้ำเขากระจ้างมันเถอะตอนแรกตอนแรกคิดไว้ว่าสิใส่ผมหนามา ใส่บ่ทัน เอว นี่กลายเป็นคำติดปากไปแล้วนะเนี่ย แล้วล่ะค่ะเดี๋ยวพอกันค่ะพี่น้องค่ะ เอาเฮ้ย ถ้ากำลังจกล้มอยู่จะมาใช่อย่างดึงจังไม้ก่อน เสร็จแล้วค่ะไป
ดึงดึงขึ้นติ
รองเท้าขอเป็นรองเท้าคู่นั่น
ผู้ใด
คู่รองเท้าแก้วมันจังไปได้นั่งใส่สายหยากซุปปั๊บเราไปเลย
นะครับมาถึงบริเวณงานแล้วครับผมนี่แล้วครับ
โซเฟอร์ครับโซเฟอร์
ไอ้ยะ พวกลูก
ตานาย มาเฮาอั่น หน้าโหลอันผู้นั้นผู้นี้
<laughs>
ไม่กะผู้ใดกะ
มา
ยายพวงเตะ
แค่ปวงมันจะเลยขึ้นมาแค่ปวง
ตานาย สวัสดีค่ะช่องอะไรเนี่ย
มา ช่องเหมียว
เหมียวลักขณา Official แต่
อืมลักษณะป้อมส่วนไม่มีออฟ
แวกเหมียวลักขณาชอบผัดเซียน
<laughs> มาเป็นบางส่วนครับพี่น้องบ่บ่ได้มาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็ก็เกินนะครับตุกกบอบๆนะครับ
จ้า
สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้มาในลุคแบบว่าสาวอีสาน สาวอีสานผ้าถุงยาวค่ะมื้อนี้
สวยมาก
มางานวันเกิดหลวงพ่อหลวงปู่ยูวินนะคะอยู่เขาสวนกวางวัดป่า เนี่ยก็หึ
สว่างพร
สว่างพร
วัดป่าสว่างพร
เขาสวนกวาง
ในเฮาเฮาสิมาสำหรับนักแสดงสิมาประมาณเจ็ดสิบเนาะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะได้
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ว่าก็เดิน
มาเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เดินเสื้อกับมาเนี่ยนะ
แต่แดนเซอร์กับมาดิ
เดินเสื้อกับมามาอยู่ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับมาเพราะว่าเฮาบ่ได้ขึ้นเวทีพี่น้องเดี๋ยวสิเบิ่ง
ครับผมคณะบริเจ็ดงานรับปริญญา
อันนี้ก็บางส่วนนะครับน้องบีมครับน้องบีมครับพระเอกหนุ่มเหนือของเรานะครับฟังนั่นก็จะเป็นแดนเซอร์นะครับ
อายุใหม่วันเยี่ยมครับตัว
มาพอแต่ผู้เก่า
Thank you very much. Merci beaucoup.
<laughs> น้องบิว
พระอาจารย์พระอาจารย์บอยเขาไป
อืมบีน้องปีใหม่
นิมนต์พระคุณเจ้าสำเร็จพร
น้องเก๋ นกกอบนะครับ
เอาละพ่อน
กลับมา
ตามว่าสู่แซงเราเดินนะ
แต่ยังตื่นแต่เช้าพุ่นติ
ญาติด้วยนำพ่ออย่างโยม
อันเป็นคนกลางคืนไหมจ๊ะ
โตลุง
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ
อ้าวเขาเจอกันเจอ นี่ก็ เดี๋ยวฟังเทศจะคอยกันนะพี่น้อง ศิลปินบางส่วนเข้าไป รับพรก่อน
อิจิตังปฏิตังตุมหัง
ค่ะพี่น้องตอนนี้กะเสร็จเรียบร้อยนะคะ การแต่งตัว เดี๋ยว
ไปกราบหลวงปู่เรียบร้อยแล้ว
ไปกราบหลวงปู่มาเรียบร้อยแล้วค่ะเมื่อกี้แล้วก็จะเริ่มทำการแสดงแล้วขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมช่อง YouTube เหมียวลักขณาที่
ตาย
เข้ามาในนี้แล้วต้องสำรวมนะคะ ต้องสำรวมนิดนึง
ฟังท่านนั้นหัวหน้ามันกำลังเตรียม
แมนค่ะพี่น้อง แล้ว
วัววายคู่วายหยัง
ฝากติดตามเอ่อคลิปร้องเพลง คลิปร้องคลิปล่ำย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube เหมียวลักขณานะคะแล้วก็ฝากกดติดตาม
คุณหมอ โรงพยาบาลเขากวางนะ
TikTok นะคะ TikTok เหมียวลักขณาแล้วก็เอ่อผู้ที่ติดตามทุกช่องทางก็ต้องขอบคุณหลายๆนะคะวันนี้ต้องไปก่อนแล้ว เดี๋ยวจะเริ่มรำถวายแล้วติดตามเหมียวได้ในกดติดตามไว้จะสิไม่ได้พลาดไลฟ์สดพี่น้องเดี๋ยววันนี้ก็จะไลฟ์อีก
จบแพทย์ใช่ไหม
แต่ว่าพี่น้องอาจจะได้เบิ่งย้อนหลังแล้วล่ะสำหรับคนที่มาเห็นเบิ่งเห็นคลิปนี้ย้อนหลังเนาะวันนี้ไปแล้วค่ะ
อ๋อเขาใหญ่เป็นแพทย์